ในโอกาสที่จะเกษียณราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ ผมมีความรู้สึก ตื่นเต้นนะครับอันดับแรกเลยเนื่องจากว่าตลอดอายุ ราชการ 35 ปีเนี่ย ผมรับราชการอยู่ที่สำนักบริหารการทะเบียนได้ 29 ปีแล้ว ซึ่งถือว่าตลอดชีวิตราชการก็อยู่ที่สำนักบริหารการทะเบียนมาตลอด นะครับตั้งแต่ปลัดอำเภอจนเป็นโปรแกรมเมอร์จนถึงระดับผู้บริหารสูงสุดขององค์กรแห่งนี้ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่านธนาคมจงกีระอธิบดีกรมปกครอง และรองอธิบดีทุกท่านที่ให้โอกาส ขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงสุดขององค์กร ครับด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน มีทั้งปัญหาอุปสรรคมากมายก็สามารถ ทะลุกำแพงตรงนั้นมาได้ด้วยประสบการณ์ก็ดีที่โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า โชคดีที่ สำนักบริหารการทะเบียนมีข้าราชการที่มีคุณภาพ ครับมีความรับผิดชอบ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญก็เหมือนเรือนะครับที่มีฝีพาย ที่ยอดเยี่ยม ผมแค่กัปตันที่กำหนดทิศทางให้เดินไปข้างหน้า ในวาระที่จะเกษียณในปีนี้ก็ถือว่า ฝากน้องๆข้าราชการในสำนักบริหารการทะเบียนครับช่วยกันขับเคลื่อนภารกิจ ของ สำนักบริหารการทะเบียนเรานะครับซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของประเทศ ครับโดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องฐานข้อมูลทะเบียนกลางอันนี้ก็เป็นภาระสำคัญ ครับก็ในวัยเกษียณนี้ก็คงจะได้พักกายพักใจเริ่มต้นใหม่ในวันเกษียณซึ่งก็คงพักผ่อนนะครับเพราะว่า ตลอดอายุการทำงานก็ทุ่มเทเต็มที่ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องให้น้องๆขึ้นมาทำงาน ถึงเวลาคนเกษียณก็กลับบ้านไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัว นะครับแล้วก็ซึ่งในอนาคตก็คงเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ นะครับก็อยากฝากน้องๆนะครับคนที่ใกล้เกษียณก็ดีหรือยังมีตำแหน่งหน้าที่อยู่ก็ดีเนี่ยอยากให้คำนึงถึง3ส่วน นะครับส่วนแรกก็คือเรื่องสุขภาพ การที่ตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถนี่เป็นสิ่งที่ดีแต่อย่าลืมว่าท่านก็อย่าลืมเรื่องสุขภาพอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นเนี่ยหลังเกษียณมี3เรื่องนะครับถ้าท่านทำได้3เรื่องนี้รับรองได้มีความสุขแน่1เรื่องสุขภาพอย่าให้มีโรคร้ายแรงติดตัวไป2ไม่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญ อันที่3ก็ ก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายละการไม่มีหนี้ไม่มีสิน ก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่ง3เรื่องนี้ถ้าทุกท่านทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดี นี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับเพื่อนข้าราชการทุกคนที่ร่วมกันทำงาน ขับเคลื่อนองค์กรแห่งนี้ ไปข้างหน้าและข้าหวังว่า สักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียน หรือกลับมาแสดงความยินดีกับความก้าวหน้าขององค์กร ก็ จะได้มายินดีอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจุมพิษ ข้าคนโท ในฐานะหัวหน้าศูนย์จังหวัดลำปาง ที่ใกล้เกษียณ ชีวิตในวันเริ่มต้นทำงานกับวันนี้ วันใกล้เกษียณ ถ้าถามว่าความรู้สึกเป็นเช่นไร รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ ความรู้สึกในวันนี้ ในวันเริ่มต้นทำงาน ได้ตั้งปณิธานไว้ว่า ชีวิตนี้ จะรับราชการอย่างตั้งใจ วันที่ดิฉันจะได้พัก คือการเกษียณอายุราชการ มันคือการสิ้นสุด คือวันหยุดอันยืดยาว 60 ปีที่ผ่านไป จึงขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตราชการ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรศรีวงศ์ชัยธง ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 5 สาขาจังหวัดลำพูน ตลอดระยะเวลา 30 ปีที่รับราชการมา วันที่ 30 กันยา 2565 จะเกษียณอายุราชการ ดิฉันรู้สึกใจหาย แต่เมื่อถึงวันและเวลาก็ต้องพักผ่อน ตลอดระยะเวลาที่รับราชการมา ดิฉันถือเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองและวงตระกูล ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสรับใช้ชาติและแผ่นดิน ได้เป็นตัวแทนของหน่วยงานที่มีโอกาสได้ให้บริการประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้ป่วยติดเตียง คนชรา และผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ รวมถึงผู้ต้องขังทัณฑสถานในพื้นที่ ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับประชาชน เป็นอย่างดี และกราบขอบพระคุณ ท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่านที่คอยให้ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆจะได้สืบสาน พัฒนาและต่อยอดแนวทางปฏิบัติงาน เพื่อสร้างความประทับใจให้กับประชาชนต่อไป กราบขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายนาจิตวิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 7 สาขาจังหวัดนครปฐมนะคะ ตั้งแต่รับราชการมาทั้งหมด 30 ปีโดยประมาณ จะเกษียณแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกัน แล้วจะได้ไม่เจอเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ภายตั้งแต่นี้ไปก็ขอให้ มอบหมายให้น้องๆที่ ยังปฏิบัติงานราชการอยู่ขอให้ ปฏิบัติงานด้วยความ ตั้งใจนะคะ แล้วก็ ปฏิบัติงานตามภายใต้นโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างดีที่สุดนะคะ ก็คงจะฝากไว้ในเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ